ตอนช่วงนั้นไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นไทรอยด์
ค่ะ
แต่ว่ามีแต่คนทักว่าทำไมผอมจังอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอสังเกตดูว่าตัวเองทำงานแล้วก็เหนื่อยหอบนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยหอบแล้วก็เหงื่อออกเยอะแล้วเพื่อนบอกเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆคอทำไมมันพองขึ้นวะ
ค่ะ คือเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
เห็นได้ชัดเลยมองเห็นชัดเลยตรงคอไปๆมาๆก็เลยสังเกตตัวเองไม่ไหวแล้วต้องไปหาหมอละ
ค่ะ ค่ะ
พอไปเขาก็เจาะเลือดอะไรเนี่ยก็เจอว่าเป็นไทรอยด์
อืม
พอมาดูเอ๊ะเห็นยาตัวนี้ดีจังอะไรเงี้ยก็เลยลองซื้อมากินดู หลังมากินก็ว่าอาการมันก็ดีขึ้นนะมันก็ทำงานได้ตามปกติอะไรเงี้ยสบาย
ค่ะ ค่ะ
พอหมดกระปุกเนี่ย
ค่ะ
กระปุกที่6หมอนัดไปตรวจอีกไปก็บอกไม่พบแล้ว
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวได้รับเกียรตินะคะมาถึงแถวอ้อมน้อยเลยนะคะเพราะว่าเคสนี้นะคะเป็นเคสพิเศษค่ะเป็นไทรอยด์คอพอกโตค่ะและตอนนี้นะคะลูกค้าเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากลูกค้าเองเลยค่ะสวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวนะคะให้กับผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อสุขทีคชาติจ้ะ
ค่ะ
เป็นไทรอยด์ปกติอะค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนนี้
ค่ะ
อาการผอม แล้วก็คอจะพอง
อืม อ๋อตรงนี้
บวม
จะบวมขึ้น
ตรงช่วงนี้จะบวมขึ้น
ใหญ่มากไหมคะพี่สุ
ก็ ใหญ่ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ตอนนี้มันยุบลงมั่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปหาหมอหมอก็เจาะเลือดแล้วก็เขาเจาะก้อนไอ้ตรงเนี้ยไปตรวจ
ค่ะ
แล้วก็ว่าเป็นไทรอยด์จ้ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเจาะทีละประเด็นก่อนนะพี่สุ
จ้ะ
ที่บอกว่าผอมนี่ผอมประมาณกี่กิโลคะพี่สุ
ประมาณ40 กว่าโลแต่ตอนนี้60
โอ้โห
กว่าแล้ว
เป็นหุ่นสาวๆแบบสาวในฝันเลยนะ 40กว่าผอมมาก
จ้ะ จ้ะ ใครเห็นก็บอกตกใจอ่ะผอมไม่ตกใจเลย
ค่ะ แต่ตอนนั้นเรารู้ตัวป่ะคะว่าเราเป็นไทรอยด์หรือว่านึกว่าผอมปกติ
ไม่ต อนช่วงนั้นไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นไทรอยด์
ค่ะ
แต่ว่ามีแต่คนทักว่าทำไมผอมจังอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอ สังเกตดูว่าตัวเองทำงานแล้วก็เหนื่อยหอบ
อืม
นิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยหอบแล้วก็เหงื่อออกเยอะ
ค่ะ อ๋อ
ก็แล้วเพื่อนบอกเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆคอทำไมมันพองขึ้นวะ
คือเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
เห็นได้ชัดเลยมองเห็นชัดเลยตรงคอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอไปไปมาๆก็เลยสังเกตตัวเองไม่ไหวแล้วต้องไปหาหมอละ
ค่ะ
พอไปเขาก็เจาะเลือดอะไรเนี่ยก็เจอว่าเป็นไทรอยด์เขาก็ให้ยามาเป็นประจำกินนานมากนะเป็นปียาน่ะ
อืม อืมค่ะ
ที่แรกก็ให้เป็นวันละครึ่งเม็ดแต่เขาให้มาเป็นแบบเป็นเดือนน่ะ
อืม
นัดไปทีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ไปเรื่อยๆไปแล้วก็มันอาการมันก็ไม่ดีขึ้นก็เจาะ ไปเจาะมา3 รอบอะดู
เจาะเพื่อให้มันเล็กลง
เจาะใช่เขาบอกว่ามีหนองเจาะมาแล้วก็เอาไปตรวจช่วงนั้นน่ะพบอยู่นะไทรอยด์อะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมาดูเห็นว่ายาตัวนี้ดีจังอะไรเงี้ยก็เลยลองซื้อมากินดู
อ๋อไปเจอ Balance U
จ้ะ
นะก็คือแบบ search เน็ตอินเทอร์เน็ตดูใช่ไหมคะ
ใช่เจอในอินเทอร์เน็ตนี่แหละก็เลยลองสั่งมากินดู
อืม ค่ะ
สั่งมากินแค่ว่าอาการมันก็ดีขึ้นนะ คราวนี้มันหมดไป3กระปุกก็เลยสั่งมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ กระปุกแรกตอนแรกที่ทานกระปุกแรกเป็นยังไงบ้างคะพี่สุ
ก็รู้สึกว่าดีนะ ยาตัวนี้มันดีว่ากินข้าวอะไรก็ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นอยู่
อ่า
เพิ่มไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
จากตอนแรกที่เราผอมมาก
ผอมใช่ แล้วก็น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเพื่อนบอกเฮ้ยไปทำอะไรมาวะทำไมอ้วนเนี่ยก็เปลี่ยนจากคำว่าผอมเป็นอ้วนแล้วเนี่ย
ๆค่ะ ค่ะ <laughs> แล้วเรี่ยวแรงที่เราแบบอ่อนล้า
มันก็ ใช่มันก็ทำงานได้ตามปกติอะไรเงี้ยสบายอยู่
ค่ะ ค่ะแล้วเหงื่อที่เราออกเยอะๆเนี่ยยัง
เหงื่อมันก็ ลดลงมั่งนะ
ค่ะ
ลดลงมั่งแต่ก็พอดีว่าก็หาหมอด้วยอะไรด้วยนะก็
ค่ะ
ทานยาตัวนี้ด้วยแหละทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ๊ะหมดไปแล้ว3กระปุกเงี้ย
ค่ะ
เอาอีกสัก3กระปุกดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
แต่ว่าพอดีไปหาหมอพอหมดกระปุกเนี่ย
ค่ะ
กระปุกที่6หมอนัดไปตรวจอีกไปก็บอกไม่พบแล้วเจาะเลือดไปตรวจบอกไม่พบแล้ว
เดี๋ยวนะคะพี่สุคือคุณหมอเจาะตรวจอีก
ไม่เจาะเลือด
เอาเจาะเลือด
เจาะเลือด
แล้วคุณหมอบอกว่าอะไรนะคะ
ไม่พบเชื้อแล้ว
ไม่พบเชื้อของไทรอยด์
ใช่ไม่พบเชื้อไทรอยด์แล้ว
อ๋อ โอ้ดีมากเลย
ทีนี้ที่เขาตรวจไอ้เจาะเลือดไปตรวจแล้วเขาก็บอกว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับอาการของภูมิแพ้มากกว่าไม่ใช่ไทรอยด์เขาว่าอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะฉะนั้นยาเกี่ยวกับไทรอยด์เราก็ไม่ต้องทานแล้ว
ใช่หมองดยาแล้วตอนเนี้ย
อ๋อดีมากเลย
ตอนนี้หมองดยาแล้วไม่ได้ทานยาแล้ว
อ๋อค่ะ
แต่
งั้น10คะแนนพี่สุให้เท่าไหร่คะเกี่ยวกับตัวนี้บรันอยู่
ให้10เลย
อ่า ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดีอยู่เพราะว่าช่วงนั้นพี่สั่ง มา3กระปุก
ค่ะ
อันนี้พี่สาวที่บ้านที่หนองคายอ่ะเขาเป็นเขาก็สั่งเหมือนกันตอนนั้นอ่ะ
จ้ะ อ๋อ แล้วพี่สาวเป็นอาการเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นไทรอยด์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่เขาก็สั่งไปตอนนั้นเขาก็บอกยาตัวนี้ดีนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็ทานเรื่อยๆอยู่เขาอยู่หนองคายนะ
ค่ะ อ่า
พี่สาวอะ
ค่ะ
เท่ากับว่าพี่สั่งมา6กระปุกแล้วก็
อืม
สั่งไปหนองคายอีก3เป็น9กระปุก
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้พี่สุนะคะช่วยแนะนำกับคนทางบ้านดีกว่าถ้าเขามีอาการเช่นเดียวกับพี่สุเนี่ยให้เขามาทานบรันอยู่
ถ้าใครเป็นเกี่ยวกับไทรอยด์ตอนนี้ก็ลอง ยาตัวนี้มาชิมดูมาลองดูค่ะ
ค่ะ
เผื่อมันจะหายเพราะว่าที่แรกตัวเองเป็นก็คิดว่าจะได้ผ่าแล้วมั้งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้
อืม
หมอไม่พบเชื้อแล้ว
อืม
ก็ดีใจอยู่
ค่ะ
คงจะไม่ได้ผ่าแล้วมั้งแต่มันจะเหลือก้อนอยู่หน่อยๆตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะหายอยู่หรอก
นะคะก็ได้10คะแนนเต็มไปเลยนะคะจากพี่สุนะคะก็ยังไงวันนี้ทางบริษัท Balance Brand นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่สุมากเลยนะคะที่ให้ Balance U นะคะช่วยดูแลสุขภาพนะคะ
จ้ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะให้ Balance U นะคะช่วยดูแลสุขภาพนะคะก็ติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีโปรโมชั่น2แถม1อยู่ค่ะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดอะไรนะคะเตรียมติดตามชมได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สุ
สวัสดีค่ะ